ต่อ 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 เก็บต่อจ้ะ นี่จ้ะ นี่ งามแท้งามว่า งามจริงๆเด้อนี่ มันได้ฝน นี่จ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย ต้องระวังหนาม หนามเอ ลูกเอ นั่นน่ะ ลูกที่มันแดงๆอะ โอ้ย หนาม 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 เดี๋ยว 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 ต้องระวัง ก็ถุงมือขาดอีกอะ ก็ถุงมือขาดแล้วนะ ต้องระวังจ้ะ ขึ้นอยู่ในหนามเลยเนาะ โอ้ย ขึ้นอยู่ในหนามเลยอะ โอ้ย นั่นไปไม่ถึงนะกล้อง งามดีแท้ เดินเข้ามาข้างในก่อน เดี๋ยวออกไปดู เดี๋ยวไปเก็บตรงนั้นข้างนอก หวงเก็บนะ หวงแล้วเจอไม่ได้อะ มันสวยอะ ต้องจอด ต้องจอดมันอะ ไม่จอดก็เจ็บใจแหละ เฮ้ย มันสวยขนาดนี้ต้องจอด ถ่ายธรรมชาติให้ดูเนาะ ธรรมชาติสวยงามอีกแล้ว ไป เดี๋ยวไปเก็บอีกหน่อยแล้วก็จะไปแล้วจ้ะ จะไปเก็บผักกูด เดี๋ยวมันจะมืด แต่เย็น ต้องไปเตรียมของอีก จ้ะ จะเก็บอีกหน่อยนึงก็ โอ้ย เก็บอีก โทษจ้ะ เก็บอีกหน่อยก็ไปแล้วเนาะ นี่จ้ะ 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 สวยงามตามท้องเรื่อง มันสวยงามจริงๆ เออ สดชื่นเลย เจอแบบนี้ โอ้ สดชื่น โอ๊ตนะ ถ้าไม่ใช่เอิร์ธ นี่จ้า อึ๊บ หมุนกล้องเร็วก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ ไม่ใช่กล้องหรอก โทรศัพท์อะ จ้า มีเวลาเยอะๆนะจะลองเดินหาเห็ดโมเรลจ้ะ หายากมาก เดนมาร์กไม่มีอ่ะ ส่วนมากก็จะมีจากสวีเดน ก็ประเทศอื่นที่ว่าเขามีป่าเยอะๆร้อนๆอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอากาศหรือมั้งที่เดนมาร์กอะ มันถึงไม่ขึ้นนะโมเรล คนนั้นก็ว่ามันเป็นสภาพอากาศของที่นี่ว่างั้นน่ะ ไม่เหมือนกัน สภาพอากาศแต่ละประเทศ นี่จ้ะ โอ้โหนกร้อง ไม่ใช่ระบมนะคะระงมค่ะ ไม่ใช่ระบมนะคะระงมค่ะระงม <laughs> นกร้องระงมไปหมดจ้ะ จ้ะ ดอกไม้สวย จ้ะ โอ้จะเต็มตะกร้าอีกแล้ว มันขึ้นอยู่กับไอ้ใบคันๆไอ้ใบคันๆนี่ก็งามๆใบตำแยจ้ะ บอกจะเอานิดเดียวนิดเดียวก็อดไม่ไหวอีกแล้ว เจอก็อดไม่ได้ เหมือนไอ้กับไอ้น้องไก่วัน บอกจะพอละพอละเอาเดินอยู่นั่นน่ะ พากันกลับไม่ได้สักที จ้ะนี่เสียงเด็ด ดูดิ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะไม่เก็บมันก็ไม่ได้ดู นู่นยาวไปถึงนู่นเก็บต้องเก็บจ้ะ ลม มันเป็นร่องน้ำ
คอยระวัง
ร่องน้ำ จ้ะ ก็ยังใส่ก็เอาไปให้เขาแหละเพราะว่า ยังทำอะไรไม่ได้เพราะพรุ่งนี้จะไป เอ้ยวันเย็นนี้จะไป เกาะเนาะ ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไปทำแต่ถ้า กระมังติดไปด้วยจะไปดองเอง ถ้าให้เขาไม่ทันนะก็ต้องเอาไปดองเองจ้ะ เอากระมังติดไป นี่จ้ะ ดู ยืนข้ามฝั่งคลองขา อีกข้างหนึ่ง ฝั่งซ้ายอีกข้างหนึ่งฝั่งขวา ฝนมัน ชะรางอะไรให้เรา แต่เราก็ต้องไปรางอีกวัดลื่น ลื่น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  เนี่ยต้องระวังลื่นลงคลอง อันนี้แครอทนะคะเนี่ย มันหอมมันป่วยกักอะ อย่าว่ากันได้ล้นมือ ว่าตะกร้าอยู่นู่น นี่จ้ะ เวลาเราเด็ดเร็วอะนึกได้เอาหยุด หยุดหยุดแบบนี้ บอกตัวเองแหละ <laughs> เด็ดเร็วไป ใจร้อน จ้ะ เอาลืมเอาโทรศัพท์ตามนะมือเด็ดนะ แต่ไม่ได้เอาโทรศัพท์ตาม นี่จ้ะ บัวบกนะจ๊ะดูดิ แต่มันไม่แรงเหมือนบัวบกบ้านเรา ดูคุ้มนี้ดิสวย นี่จ้ะ เนี่ยสวยไหมนี่ดูดิ ใบเบลเลอร์เลยค่ะดูค่ะ สวยมากแล้ว ต้องเอาอีกขากลับมาก่อนอีกขาอยู่ฝั่ง <laughs> กลับไม่ได้ เอาหนึ่งสองสามอึ๊บ จะลื่นค่ะ ไอ้ต้นอะไรเนี่ยเหนียวเหนียวแต่ก็กินได้นะเนี่ยมีประโยชน์เนี่ย เหมือนต้นอะไรตีนอะไรตีนตุ๊กแกเลย ต้นตีนตุ๊กแก จ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ ใบมันจะบังนะตอนเด็ดอะ มองไม่เห็นหรอกจ้ะ ใบมันใหญ่ ใบมันใหญ่ โอ้โหสวยจริงๆดูสิไม่ใช่ลิงตาเสือนะคะเนี่ย ต้นดูดิต้นอวบมากดูดิ สวยมากดูดิ ดูสิคะเพื่อนๆมันสวยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ผักชีล้อมก็เยอะไปหมด ดูสิคะเพื่อนๆดูสิคะเพื่อนๆสวยมากค่ะ นี่ค่ะ ดูกลุ่มนี้จ้ะ นี่กลุ่มนี้ นี่จ้ะกลุ่มนี้ เก็บจ้ะเก็บ สวยจริงๆค่ะดู นี่จ้ะสวยมากเลย โอ้โหต้นเบลเลอร์เลยค่ะนี่ ต้นใหญ่มาก จ้ะ โอ้ยดูต้นมันดิ ดูลำต้นมันนี่ สวยมากเลยค่ะ ต้นอวบมาก นี่จ้ะ อวบอัน เรารู้ว่าเวลาเราเด็ดอะ ว่าตรงไหนมันยังอ่อนอยู่อะไรเงี้ยจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะ ดูดิคะใบ สวยงามมาก เก็บจ้ะเก็บเก็บสวยงามมากจริงๆค่ะ เก็บค่ะเก็บ ของใครไม่สวยไม่ว่าอะไรนะคะอันนี้สวยมากค่ะ นี่ค่ะ ดูดิ โอ้โห ใบมันจะงามอะไรขนาดนี้ งามจริงๆ งามแต่งามว่า งามปลาล่ำปลาเหลือ <laughs> งามปลาล่ำปลาเหลือนะคะนี่ ไม่รู้แปลว่าอะไรเหมือนกันนะปลาล่ำปลาเหลือภาษาเหนือ <laughs> บ้านเอื้อยเป็นคนสุโขทัยนะคะพูดสุโขทัย เอื้อยอยู่ไอ้ พิษณุโลกเขาจะพูดไปทางสุโขทัยจ้ะ จ้ะ ดูต้นมันดีเนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่จ้ะ นี่ นี่ ต้องเด็ดอย่างนี้นะนี่ เด็ดเนี่ย งามบะล่ำบะเหลือ นี่จ้ะ งามแต่งามวะ บ่ได้งามรกๆ งามแต๊ เก็บต่อ เก็บต่อ นี่จ้ะ เดี๋ยวมันก็จะไม่มีให้กินแล้ว ออกครั้งเดียว เจอก็ต้องรีบเก็บ นี่จ้ะ เจอก็ต้องรีบเก็บเนาะ ต้นนี้ แต่ฝนจะมาอีกแล้วอะ ฝนจะมาอีกแล้ว โอ้ย ต้องรีบเก็บแล้ว ฝนมืดเลย ต้องรีบเก็บ มืดอีกแล้ว ว้าย ฝนมืดมาอีกแล้ว จ้ะ หันกลับ หันกลับ ตกหลวม ตกหลวมอากาศ สวย สวยจริงๆ ค่ะ นี่จ้ะ โอ้ บางทีลืมนะ ลืมตัวเด็ดเร็ว ดูดิ สวยงามมากค่ะ ฝน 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 ฝนขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว ฝนขึ้นมาแล้ว อย่าเพิ่งตกนะคะ ให้ลูกให้หลานมาเก็บผักก่อนนะคะ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา เก็บผักก่อนนะจ๊ะ ให้ลูกหลานเก็บผักก่อนจ้า จ้ะ ขอเก็บผักก่อนนะคะ จะเสร็จแล้วค่ะ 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 โอ้ย มาแล้ว ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว เริ่มตกแล้วจ้ะ เอาไอ้นี่ <laughs> คนเล่นไอ้นั่น รถไอ้นั่น ที่มันคล้ายๆจักรยาน คิดว่าเสียงฝน แต่ฝนก็ใกล้มาแล้วค่ะ เมะเมะมาแล้ว นี่จ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้า อีกตะกร้าหนึ่งเนาะจ้ะ เก็บเสร็จฝนตกพอดีนะคะ เริ่มลงเม็ดแล้วนะคะ นี่จ้า เก็บเสร็จฝนก็ตก เอ้ย ตก เก็บเสร็จฝนก็ตก ดูเนี่ย สวยไหมคะ นี่ นี่ นี่จ้ะ นี่ค่ะ สวยมาก จะดูต้นเลยนะเนี่ย โอ้โห ต้นใหญ่มากค่ะ เอาวางบนนี้แหละ เพราะว่าข้างล่าง ก็เลยวางบนรถนี่แหละ มันง่ายหน่อยจ้ะ นะจ๊ะ เอื้อยก็ขอจบคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้เอื้อยจ้า ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าป่วย อย่าไข้นะคะ คนที่ดูคลิปเอื้อยขอให้เขาร่ำรวย ร่ำรวย ร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปนะจ๊ะ อย่าเจ็บ อย่าจน อย่าป่วย อย่าไข้จ้า ขอให้ปราศจากโรคโควิดนะจ๊ะทุกคน สวัสดีจ้า ลูกเห็บตกแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดี